ตัว stealth ตัว stealth
เฮ้ยไม่เอาไปแล้ว ผมกลัวไมเคิลกลัวจริง นี่กลัวจริงจังเนี่ยชอบเล่นไมเคิลแล้วกลัวด้วย ไม่รู้ว่ามันจะไม่มีการปั่นไปใดๆทั้งสิ้น กลัว เฮ้ยเฮีย วู้ ไมเคิลไมเคิลไม่ปาช่วยกูด้วย
อย่าให้ดูดนะอย่าให้ดูด
ไมเคิลกลัวจริงชอบเล่นแล้วกลัวด้วยไม่นะ
มีรูนมีรูน
ไมเคิล กลัวจริงๆไปละ ไม่มันสงสัยไม่ใช่ขาแมงมุมมั้งมันหลุดแป๊บเดียวมันไปไปไหนไม่รู้อะไปแล้ว
เฮ้ยดูดเพื่อนอยู่
มันต้องมันมีแมงมุมมั้ง มันดูดผมแป๊บเดียวแล้วมันไปเลยอะ โอเค อย่างเงี้ยจุกได้มีไฟแดงจุกได้ครับผมไม่มีกูแตก ปั่นบ้านเล็กอยู่นะแล้วก็บ้านเล็กวีด้วย
โอ้โหไอ้เพื่อนให้ดูดยาวๆเลยอ่ะ
โอ้ยเพื่อนถ้าเป็นถ้าเป็นจับแทงตรงใครตรงขั้นสามคือเข้าตู้เลยนะน่าสนใจด้วยว่ามันจะทำทำอะไรหรือเปล่า เห็นตู้ข้างหลังผมไหมผมจองตู้เนี้ยตู้ขวากูจอง ผมมันคุณจะโดดหน้าต่างโดดไป
โอเค
ขั้นสามเออ
ไอ้เพื่อนจุกอยู่กลางแมปครับ
โอเค ผมเมื่อกี้อุ้ยเฮีย เดี๋ยวก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเป็นไหมเวลาคุณชอบเล่นตัวไหนพอเจอตัวนั้นคุณโคตรกลัวเลยผมชอบเล่นไมเคิลนะโคตรกลัว คือตัวอื่นตัวอื่นงั้นๆน่ะแต่ไมเคิลกลัวจัด
ต้องเปย์ไม้ครับไมเคิล
ๆอะ ไม่ผมกลัวจับแทงมี คือตอนที่ผมเจอปลาครั้งแรกรู้ปลาอยู่ไหมคือเจอไมเคิลจับแทงตาแรกที่เราเจอเจอด้วยกันผม
ใช่เหรอ
ใช่ผมผมแอบนะผมแอบนะผมแอบนะผมแอบผมแอบผมแอบผมไม่มีการช่วยเพื่อนหรือปั่นอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ผมแอบ
ผมไปบ้านเล็ก
ไม่รู้ว่าผมไม่ช่วยด้วยจังหวะขั้นสามจะหมดอ่ะผมแอบ ไปไกลเปล่า
อยู่กับเพื่อนครับเดี๋ยวผมไปช่วยคุณอ้ำปั่นเลย
ผมอยู่กับเพื่อนเหมือนกัน ยกเลยละกัน
โอเคโอเค
ไม่ต้องฮิว
เฮ้ยปั่นก่อนได้นะปั่นก่อนได้ไม่ต้องฮิวมาปั่นมาปั่น
ปั่นปั่นปั่นเครื่องที่เนี่ยปั่นเครื่องนี้แหละ
เอ้าแล้วเพื่อนวิ่งไปไหนฮะ
คุณ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮียไปก่อนละกันเฮ้ยหมดแล้วเหรอ
คุณอ้ำมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมก็ไปอยู่ดีอ่ะเฮ้ยเพื่อนไอ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน เพื่อนเปย์ไม้ละ
คนนี้คนไทยคนคนนี้คนไทย
แมททึบ
ชื่อบาสชื่อบาสคนนี้ชื่อบาสอายุอายุอายุสิบแปดปีรู้ได้ไงเหรอไม่กดช่องเขาดู
เฮ้ยคุณอ้ำกลับมาปั่นได้นะครับเพื่อนพาไปเล่นบ้านเล็กเหมือนเดิม
โอเค วิไกลมากเลยเพื่อนพับไม้ยังอ่ะ ผมไม่ดู stream ผมผมดู stream มิโนรู้อยู่อ่ะ
ผมไม่แน่ใจนะแต่เพื่อนเปย์แมททึบไป
อ้าวลุกหมดเลย
Basement ว่ะ basement ปั่นกันนะผมปั่นกัน คุณคุณน้ำปั่นอยู่ไหนอะ
ไม่วิ่งตามคุณเนี่ย <laughs> ไปดีไปดี
เอ้ยมาปั่นนี่มาปั่นนี่เดี๋ยว จะได้แบ่งโซนได้ ปั่นก่อนปั่นก่อน มอง killer อยู่นะเอ้ยคุณน้ำไปช่วยได้คุณน้ำ killer ไปแล้วคุณน้ำวิ่งไปเออไอชิดซ้ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมดู killer ให้ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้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 
โอ้ไอตอนนี้ killer อยู่ไกลมากครับเพื่อไล่ลุงบินอยู่ไล่ลุงบินอยู่
โอเค
ช่วยได้ช่วยได้
ถึงแล้ว
ผมดูให้อยู่
เดี๋ยวผมไม่พิมพ์ในแชทเขาเมื่อกี้ผมช่วยคุณจับเบเมสนะ <laughs> ไปเพื่อน
สวยสวย อ่าไล่อยู่บ้านแดงครับ
โอเคครับ
เล่นเลยเล่นเลยไล่ยาวไล่ยาว แต่รูนหายด้วยอะสวยมาก
คนคนนี้คนนี้แหละที่แกะรูนไอคนที่โดนโดนห้องวีเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ
ผมไม่ข้องใจ stream คุณอยู่เลยทำไมเขาไม่หมุนวะผมอยากดูนะ แล้วผมมาดูโน้ตคุณ เดินดูเดินดูโน้ตคุณได้ยังไงวะต้องรีเน็ตเหรอดีก็ได้วะ
เฮ้ยใจเย็น แต่มันผมก็เคยเป็นนะบางบางทีผมก็ดูไม่ได้
หมุนแบบยับเลยคุณดูไม่ได้ช่องเดียวด้วยนะช่องอื่นปกติ มาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมเดี๋ยวผมไปปั่นบ้านอันนี้ต่อบ้านแดง มามามา
แล้วผีอยู่ไหนมองคุณมองยาวๆเลยคุณอุ๊ยเห็นแล้วโอเคมีหน้าต่างไหม
อยู่อยู่ตรง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่มีเออกูแตกเลยแล้วกัน ทางออกคือทางด้านซ้ายทางเดียวโอเคโอเคโอเค
ผมฉีกให้ผมฉีกให้ผมฉีกให้ killer มาเอาผมนะไปช่วยเพื่อนได้
ได้ได้ได้ ได้ช่วยช่วยเองช่วยเอง
ขอไปบ้านแดงขอไปบ้านแดง
เฮ้ยอยู่กับผมนี่แหละ
โอเคโอเคโอเคระวังดูดนะระวังโดนดูดนะ
ไม่โดนไม่โดนผมมีประดัดเปรี้ยว เจอสองคนนะเฮ้ยผมเจอทอยเทมไฟ ไฟอะไรไม่รู้
เฮ้ยอย่าไปแก่นะอย่าไปแก่นะ
อยู่กับผมอยู่กับผม อยู่กับผมอยู่อยู่กับผมอยู่ผมลากไกลไกลจัดเลยอยู่ได้ด้วยนะน่ะ ไกลจัดเลย อยู่กับผม เฮ้ยเฮ้ย กลืนกิน
โอ้เฮ้ยคุณไอ้
บ้านใหญ่คุณแม็กทึบบ้านใหญ่แม็กทึบบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ใช่ไหมบ้านใหญ่ใช่ไหมโอเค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  โอเคโอเค
แม็กทึบเข้าใจว่าแม็กทึบใช่ไหมบ้านใหญ่คุณอยู่ในซอกหิน
อ่าอ่าบ้านบ้านใหญ่ตรงแมททึบใช่ป่ะ
ใช่อยู่ในซอกหินซอกหินเอ้ยซอกไม่ใช่ซอกหิน ขวาผมอ่ะขวาผมตรงซอกกองฟางอ่ะ ซอกกองฟางคุณแกะก่อนเลย
เนี่ยมันมันมันเข้าไปดูละมันเข้าไปดูละ
ชิบหายทำไมต้องเป็นกูด้วยล่ะ
ไอ้คุณน้ำผมยังไม่ช่วยนะเดี๋ยวผมรอไปแกะก่อน
ได้ได้ได้แกะก่อนปล่อยปล่อยของตกสองได้สบายสบาย ยกเครื่องยกเครื่อง
ต้องช่วยป่ะ ต้องช่วยป่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะเองผมมีทางหลัง
คุณ โอเคโอเค
ผมมีไม้แผ่นหนึ่งด้วยแต่ผมอาจจะต้องเปย์ไม้แผ่นนี้นะบอกก่อน
ได้ได้ คุณน้ำผมว่าแกะไม่ทันวะคุณน้ำต้องลากวะ
งั้นผมมีแทงหลังเดี๋ยวผมเปย์ไม้แผ่นหนึ่งแล้วผมลากยาวเลย
ผมผมมองให้ผมมองให้
เสร็จคุณเสร็จเสร็จเสร็จ
เสร็จปะเสร็จปะสวยสวยสวย
เสร็จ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  เดี๋ยวผมต้องเปไม้นะบอกก่อน
อ่าอ่า ไปเลยไปเลยไปเลย
เปแล้วเปแล้ว
ผมกำลังไปช่วย
เปแล้วเปแล้วผมผมฉีกยาวฉีกยาว ช่วยได้ช่วยได้
เปได้นะเปยาวๆเลยคุณน้ำ สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่มีมีมีไม่อยากไปอีกแผ่นหนึ่ง
มีทางหลังปะ โอเคโอเค
กระทืบแรงไม่รู้ว่ะมองไม่เห็นภาพจากจากจากการได้ยินเสียงไม่น่ามี
สวยสวย
โอเคไปก่อนแล้วเพื่อน ตั้งขึ้นใหม่ดีกว่าคุณ เฮ้ย ทำไมผียังนิ่งอ่ะ คุณผียังนิ่ง
อย่าบอกนะชักปลักไม่ไม่ ชักปลัก
ทำไมผียังนิ่งอ่ะ
ผมดูอยู่
เฮ้ย ทำไมอ่ะ นี่ไง report เลยละกัน ทุกคน report เลยละกันเออ ทำไมอ่ะ อ่อนแอเหรอ ด่านด่านก็โอเคอยู่นะ ผมขออนุญาต report แป๊บนึงครับคุณรีฝากฝาก report หน่อยดิ
ผมรีไปแล้วเวลาเจอ killer ชักปลักอะ
โอเค ในห้องเนี่ยห้าคนคนไทยหมดเลยผีก็คนไทยด้วย